ย้อนกลับไปเมื่อกว่า สามสิบ ปีก่อน ในยุคที่โทรทัศน์มีไม่กี่ช่อง ไม่มี YouTube ไม่มีโซเชียลมีเดีย เสียงเพลงสดจากวงดนตรีพื้นบ้านจึงเป็นความสุขล้ำค่าสำหรับชาวบ้านในชนบท คณะดนตรีพื้นบ้านคณะหนึ่ง เดินทางไปแสดงตามงานบุญในหมู่บ้านต่างๆ ทางภาคอีสาน พวกเขามีสมาชิกกว่า ยี่สิบ คน ทั้งนักร้อง นักดนตรี คนยกของ ไปจนถึงแม่ครัวที่ทำอาหารให้คณะทุกมื้อ ค่ำวันนั้น พวกเขาไปแสดงที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ลึกเข้าไปจากถนนใหญ่ ต้องนั่งรถเข้าป่ามาหลายชั่วโมง งานจัดที่ลานวัดเป็นงานใหญ่ประจำปีของหมู่บ้าน แม้สถานที่จะเล็ก แต่บรรยากาศอบอุ่น เด็กๆวิ่งเล่น คนแก่ปูเสื่อฟังเพลง หนุ่มสาวส่งยิ้มให้กันใต้แสงไฟจากหลอดฟลูออเรสเซนต์เก่าๆ และแน่นอน เสียงดนตรีจากคณะก็ทำให้ทั้งหมู่บ้านครึกครื้นตลอดคืน หลังจบการแสดง เสียงเครื่องเสียงดับลง เสียงคนเงียบไป หลวงพ่อเจ้าอาวาสที่ใจดี เปิดศาลาการเปรียญให้คณะนอนได้พัก ศาลาหลังนั้นไม่ใหญ่มาก แต่พอจะปูนอนเรียงกันได้ ทุกคนอาบน้ำ กินข้าว และเตรียมตัวนอน เพราะพรุ่งนี้เช้าต้องออกเดินทางต่อไปยังหมู่บ้านถัดไปอีกหลายชั่วโมง ไม่มีใครรู้เลยว่า คืนนั้นจะไม่ใช่แค่การพักผ่อนธรรมดา เวลาประมาณตีสอง พี่ชัยยา มือแคนรุ่นกลางของคณะลืมตาตื่นขึ้น เขารู้สึกว่าพื้นไม้สั่นไหวเล็กๆ พร้อมกับเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินวนไปมา ตอนแรกคิดว่าใครสักคนคงลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่เสียงนั้นเดินวนไปทั่วศาลา ราวกับกำลังเดินดูทุกคนที่นอนอยู่ เขาขยับตัวเงียบๆ มองไปรอบๆ ไม่มีใครลุก ไม่มีใครพูด ทุกคนนอนนิ่ง แม้แต่แสงไฟก็ยังสลัวจวนจะดับ เสียงฝีเท้านั้นหยุดลงอย่างกระทันหัน และความเงียบก็หนักขึ้นจนน่าขนลุก เช้าวันต่อมา ระหว่างเก็บของเตรียมเดินทาง หลายคนเริ่มเล่าถึงเหตุการณ์แปลกๆ ที่ตัวเองเจอเมื่อคืน บางคนบอกฝันเห็นหญิงชราใส่ผ้าซิ่น มายืนมองอยู่ปลายเท้า บางคนได้ยินเสียงเด็กหัวเราะอยู่ตรงเสาไม้ด้านข้างศาลา และอีกคนบอกเขาตื่นมาเพราะได้ยินเสียงปรบมือ เหมือนเมื่อคืนมีคนชมการแสดงอยู่ใกล้ๆหู แต่ที่น่าขนลุกคือ ไม่มีใครได้ยินเหมือนกัน ทุกเหตุการณ์เหมือนเกิดแยกกันกับแต่ละคน แต่ทุกคนต่างพูดเหมือนกันว่า มันไม่ได้รู้สึกน่ากลัว แต่มันเย็นและเศร้า หัวหน้าคณะเป็นคนเงียบ แต่เช้าวันนั้นเขาตัดสินใจเดินไปหาหลวงพ่อ เขาเล่าเรื่องที่คนในวงเจอเมื่อคืน หลวงพ่อไม่ได้ตกใจ ไม่ถามซ้ำ ไม่สงสัย ท่านยิ้มบางๆ แล้วพูดเสียงเรียบว่า ไม่ต้องตกใจหรอกโยม ไม่มีอะไรน่ากลัว พวกเขาแค่มาขอบคุณ เขาอยู่ที่นี่นาน ไม่ค่อยมีอะไรให้ชื่นใจ พวกโยมเล่นดนตรีเมื่อคืน เขาชอบ เขาดีใจกันมาก เขาแค่มาดู มาฟัง แล้วก็จากไป คำพูดสั้นๆนั้นทำให้หัวหน้าคณะนิ่งไปนาน แล้วเขาก็ยกมือไหว้หลวงพ่อโดยไม่พูดอะไรอีก ขณะรถของคณะกำลังวิ่งออกจากหมู่บ้าน หัวหน้าคณะหันไปมองลานวัดที่เมื่อคืนเคยแสดง เขาเงียบไปชั่วครู่ แล้วพูดกับทุกคนในรถว่า เมื่อคืนนี้เราน่าจะมีคนดูมากกว่าที่เราคิดนะ ไม่มีใครพูดอะไรต่อ แต่ทุกคนต่างรู้สึกเหมือนกันว่า เสียงเพลงเมื่อคืนมันไม่ได้เล่นให้แค่คนเป็นฟัง มันคือเสียงที่เชื่อมระหว่างความสุข ความทรงจำ และจิตวิญญาณที่ยังเฝ้ารอ ไม่ใช่เพราะพวกเขาติดอยู่ แต่เพราะพวกเขาอยากขอบคุณ บางครั้งเรื่องผีที่น่าจดจำที่สุด อาจไม่ใช่เรื่องของความหลอน แต่คือเรื่องของหัวใจ เสียงดนตรีนั้นแม้จะจางหายไปในอากาศ แต่มันสามารถปลุกชีวิต สะกิดหัวใจ และมอบรอยยิ้ม ให้ทั้งคนเป็นและคนที่จากไปแล้ว คืนหนึ่งในศาลาวัดเก่า มีการแสดงดนตรี และผู้ชมกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีใครเห็น แต่พวกเขารู้สึกถึงมันได้